เล่นหมาป่ากันดูนะครับ ผมไม่มีเพื่อนนะครับ น้องดิวมันก็ไม่เล่นละ ที่เอาเกมยังวะ พ่อมึงตาย คือมันขยะเกินอ่ะเล่นตาเดียวก็พอละวันเนี้ย วันละตานะครับวันละตานะครับ โอโนมันอยู่ทางไหนเนี่ยอยู่บนนู้นนะบนนู้นปะนะไม่ได้อยู่ตรงนู้น ผมจะลองไม่ขยับดูนะครับ ซ้ำศพมันก่อน สร้างมิตรภาพที่ดีโดยการซ้ำศพ <coughs> มันไม่รู้ว่ากูเล่น G18 G16 G1 G36 โอเคโอเคนะครับเราจะมาลองดูว่ากูเล่นทอมสันผมไม่ได้สร้างรหัสใหม่นะ ก็มาดูกันว่าผมเล่นทอมสันตึงไหมนะครับ เราจะมาลองดูกันว่ารหัสหาย เพื่อนกูลองสูยิงหัวมันจะง่ายขึ้นละ ไอขยะโสมงโอหังมันไปนู่นละ เล่นใหม่ปะเนี่ยไอ้ สร้างมิตรภาพที่ดีโดยการซ้ำศพนี่แหละเขาเรียกว่าการสร้างมิตรภาพ โอเคดูนะครับว่าตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ก็ นั่นแหละการกดไลค์คือสิ่งที่ดี ตอนนี้ มันหายละ หายอะไรเหรอ เพราะว่าทำไมผมถึงไม่จับหมัดแล้วก็วิ่งนะครับ กูกลัวมาแล้วนะครับตอนนี้ ไอ้ที่นี่ออกเกมยังวะ ทำศพมันก่อนกูไม่ได้ตึงไอ้ที่นี่น่าจะกากเกินอ่ะ กูว่ามันไม่ได้ตึงไอ้ที่นี่มันกากเกินไปอ่ะ เว้ยไอ้ที่นี่กากเกินอ่ะ <coughs> จริงด้วยน่าจะกากเกินว่ะ ตาเดียวนะตาพอละไม่อยากเล่นเยอะนะครับ โอ้มึงก็น้ำเงียนหมาเกิน โอเคมันเอาจริงใส่กูละ ตอนนี้ ฮะมันซ้ำศพกูด้วย กูแค่ไม่อยากเล่นปืนรัวใส่มึงนะครับ น้อง กู โบมเป้าเหี้ย คือเป้ามันไม่ล็อกให้กูอ่ะเป้ามันกวนตีนอ่ะ ครับ โอเคนะครับเราจะมาลองเพลงกันดูอีกนะครับ โอเคนะครับจะลองโอเคเดี๋ยวกูลองมาเล่น AK ดูก่อน มัน work อะนะ เพื่อนนายอย่าขยะสิเพื่อน รอบนี้เดี๋ยวกูยิงหัวมันก่อนนะเนี่ย ไอ้โว้มึงออกเร็วๆ หมดแล้วมั้ง โอ้เป้าเหี้ย โอเคนะครับผมจะร้องไห้แล้วนะครับ ที่กูแพ้บอทได้ไงวันนี้ เดี๋ยวกูฆ่ามันก่อน นะกวางปุ่มกวางมือดีละ โอเคมันน่าจะอาจจะเริ่มเอาจริงใส่ผมแล้วนะครับ โอ้มึงตายโอ้ บอทกูว่าไม่ไอ้เหี้ยคนละไม่ใช่บอทละ เออเว้ย โอเคนะครับปืนที่ผมจะใช้เล่น กูจะเอาปืนระเบิดนะครับหลังจากนั้น ก็ปืนระเบิดนะครับผม ใครรอบนี้ให้เลือกได้เท่าไหร่ก็ได้ นะ เฮ้มีปืนสองกระบอกละ อันนี้มันอยู่ไหนแล้ววะ โอ้ย เดี๋ยวรอก่อนนะไอเนี่ยคือมันน่าจะเอาเริ่มเอาจริงละสับลูกซองก่อน พ่อมึงดิไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยมึงใช่ปะเนี่ย พ่อมึงอะ ว่าไม่ใช่ละ แจ้งเตือนมึงก่อนไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใช่นะ โอเคนะครับเรามาเล่นเหี้ยๆกันนะครับกูว่าไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใช่ละ มึงโบมเกินอะ เฮ้ยทุกคนน้องดิวมันไม่เล่นจริงๆแล้ว โอเคกันดีกว่า